ำหนายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันทีไปหาดูได้ครับที่ store top up หรือว่าถ้าจะคุยกับร้านไปหา store top up ที่ในร้านแอปได้ครับลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะครับกำลังมองหาที่เติมเงินในเกมฟีฟ่16หรือว่าเกมอื่นๆราคาถูกไปดูได้ครับที่ mmo rog แล้วถ้าใช้รหัสของผม n94 คุณจะได้ลดอีก6%ครับลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช anel iNat94 นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาโชว์ทีมของผมนะครับทีมในฟีฟ่า17 Ultimate ต e ทีมก็ทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับทีมนี้แหละครับที่ผมชนะอกับ40เกมรวดนะครับในฟุตแชมเปี้ยนอาทิตย์นี้ก็ถ้าใครไม่ได้ติดตามโซเชียลมีเดียของผมอย่างกับ Facebook Instagram หรือว่าอะไรนะครับก็บางคนก็อาจจะไม่ดูนะครับว่าผมได้ระดับที่8ในฟุตแชมเปี้ยนอาทิตย์นี้นะครับผม ก็นี่นะครับผมฟุตชมเปียนระดับผมผมอาทิตย์นี้นะครับผมได้แรงคงที่8ในโลกนะไว้8ในโลกไม่ธรรมดาครับผมชนะ40เกมรวดไม่แพ้สักเกมครับแล้วก็รางวัลที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ก็200,000คอยนะครับในเกมฟีฟ่า17 1 u l t i อัล e Team ทีมออฟเดอะว c k แพ็ก11อินฟอร์มครับผมใน1นึ่งแพ็ก11อินฟอร์มอ่ะผมไม่เคยได้มาก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็4 แพ็คละแสนหนึ่งสี่แพ็คอะครับไม่ธรรมดาแต่เดี๋ยวไม่นานทีมออฟเดอะเยียร์ใบสีฟ,ฟ้าก็จะออกมาแล้วครับผมผมคิดว่านะผมจะเก็บแพ็คของผมเนี่ยรอทีมออฟเดอะเยียร์ครับผมเพราะถ้าผมเปิดไปตรนนี้ผมไม่น่าจะได้ใครดีๆถ้าผมเซฟแพ,พ็คละแสนหนึ่งไว้ผมมีตั้งสี่แพ็คอะถ้าผมเซฟไว้เก็บไว้รอทีมออฟเดอะเยียร์ออกผมอาจจะโชคดีก็ได้ครับได้ใบสีฟ้าในแอร์แ,แพ็คละแสนหนึ่ง ก็นี้เลยครับผมทีมของผมนะครับใน FIFA 17 ultimate team นะครับผมผมไม่ได้เติมนี่กับ FIFA Point ตอนเกมออกมาผมเติมประ,ม,ประมาณสัก500บาทอะหลังจากนั้นผมไม่ได้เติมสักบาทเลยครับผมเล่นนี่กับฟุตแชมเปี้ยนแล้วก็ได้คอยน์ได้รางวัลอะไรจากฟุตแชมเปี้ยนมาสร้างทีมของผมนี่เลยครับที่ทุกคนเห็นอยู่นี่เริ่มจากผู้รักษาประตูเลยครับผมผมมี the one and only ครับผม David ิ e g e เดครับผม6ฟุต4ผมชอบมันมากเลยผมชอบเยอะกว่ามันวอลนอยเอ ผมไม่ไม่รู้นะแต่ผมไม่รู้ว่าทำไมอะ่ะแต่ผมชอบเยอะกว่ามัน mm hmm. บอลนอยเยอร์ครับ mm hmm. เพราะนอยเยอร์มันเก่งสุดในเกมนี้92 DKR แค่90แต่ผมชอบกว่ายิะตั้งเยอะอ่ะแล้วก็แบ็กซ้ายของผมนะครับผมใช้นี่ครับผมอาริสซันโดครับซื้อมา1 1ื่นเฟุต11ไฮไฮเวิร์คเรดมันไม่ธรรมดาผมชอบ84ครับ่ะมันเหมือนกับใน BPL มันไม่มีใครเก่งๆบานันเาก็โอเคแต่ อเล็กซานโยนี่เก่งกว่าตั้งเยอะผมว่าครับแบ็คขวานะครับผมใช้ตัวนี้ครับผมคาร์วอล์กเกอร์ครับโหดที่สุดในเกมละตัวนี้ผมพูดจริงๆนะครับโหดที่สุดในเกมละมันมีอินฟอร์มด้วยผมอยากได้อินฟอร์มแต่ผมจะลองเก็บเงินไว้ก่อนเผื่อผมจะซื้อ,อยงกับทีมออฟเดอะเยียร์โรนัลโดหรืออะไรได้ครับผมอยากได้ทีมออฟเดอะเยียร์โดเซนเตอร์แบ็คแรกของผมนะครับนั่นก็คือคริสสมอลลิงครับผมเฟิร์สโอเนอร์ผมแพ็คมันได้กับ เริ่มเกมฟีฟ่าเลยอะดูดิผมเล่นมา500กว่านัดแล้วกับคริสมอลลิงเนี่ยผมชอบมันมากครับนี่รับไม่มีใครเก่งกว่ามันแล้วผมอยากได้กับเซจอรามอสแค่นั้นอะเซจอรามอสกับสมอลลิงเนี่ยอยากได้ครับ2ตัวนี้เซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งของผมนะครับก็ดาบิดลุยส์นี่เลยครับผมตัวนี้นะคล้ายๆเซจอรามอสเลยครับแต่เล่นใน b p l เอละเล่นในพรีม์ลีกอะมันเป็นนี่กับพรีม์ลีกเซจอรามอสเลยผมว่า มิดฟิลด์เดอร์ตรงกลางของผมนะครับผมใช้3ตัว3มิดฟิลด์เดอร์นะครับตัวแรกก็นี่เลยครับผมโรเบรโตเฟอร์มิโนนะครับผมได้เอ่เรียกว่าอะไรนะมันเป็นใบใบอันเ a ียดเดิลบสีแดงอะ่ะมันเป็นอินฟอร์มนะครับนี่อินฟอร์มเฟอร์มิโนนะครับ84แต่ผมได้ยังกับฟีฟีมาจากเอเ o อม r นทรี w อ r ฟ f o o ั Champion นะครับตัวเล่นกลางที่2ของผมก็นี่เลยครับผมพอพอกบาโคตรชอบครับโคตรชอบเลยตัวนี้ยังกับผมว่านะ ความคิดของผมนะมันเก่งที่สุดในเกมละมันเป็นอย่างกับเซนเตอร์ที่บุกได้ดีเฟนได้มีความสูงมีความแข็งมันครบชุดอัพพอร์บ้พอพอพอบาผมก็เลยชอบแล้วก็ผมว่ามันเก่งที่สุดละในเกมมันเป็นเซนเตอร์ที่เก่งที่สุดแลวครับแล้วก็ตรงกลางตัวสุดท้ายของผมนะครับก็นี่ครับขาดไม่ได้ครับผมอิงโกโลคันเทครับผม5ฟุต7มันเตี้ยนิดนึงแต่มันเหมือนอย่างกับตัวเล่นที่ ไล่บอลหมดวัน่ะมันไม่ยอมหยุดเว้งอะครับผมถ้าอย่างกับผมโดน c o u n t อร์แอตแทคันเตมันจะมาไล่ทันแล้วก็แย่งบอลมาได้มันเก่งครับผมขาดไม่ได้เลยตัวเนี้ยพอกบา้าคันเตแ้แอมพอกบ้ากับคันเตอ่ะขาดไม่ได้เลยครับผม3กองหน้าของผมนะครับตัวแรกก็นี่เลยครับผมเนมาครับผม92 Rating เรทติ้งมี5ดาวสกิลมูฟห้ดาววิกฟุตอะ อันนี้ผมชอบมากครับกับเนมามันยิงเท้าซ้ายหรือเท้าขวาได้หมด100%แล้วก็สกิลมีโบนัสส,สกิลมี5าดาวด้วยมันก็ครบเกือบจะครบชุดอ่ะผมแค่ไม่ชอบอย่างหนึ่งกับเนมาครับนั่นก็คือฟิสิกอลของมันแค่56เองแล้วก็ตัวนี้ในทีมของผมก็ขาดไม่ได้เหมือนกันครับผมกองหน้าผมใช้บนอัลโดเป็นกองหน้านะครับในเกมนี้เกมฟีฟ่าสเนี่ย เพราะมันครบชุดวรนาอโดนี่ครบชุดบอกให้เลยครับครบชุดดูดิเล่น245เกมให้ขับให้กับผมนะยิงเข้า267แล้วก็แอร์แอซิสอีก110อ่ะเก่งหรือไม่ครับคริสเตียนโวนาอโดผมว่าครบชุดชอบมา,มากครับรักมากกับคริสเตียนโวนาวโดแล้วก็ตัวสุดท้ายทุกคนอาจจะบอกว่าทําไมพี่นัทใช้แอ quez, ร์บาสเกสลูคัสวาสเกสนี่นะครับผมใช้เพราะเคมิสรีครับผม เพราะตอนนี้ผมยังไม่อยากซื้อการัคเดลผมอยากเก็บเงินซื้ออย่างกับทีมอฟเดียร์โรนาัลโดที่ผมบอกเมื่อกี้ทีมอฟเดียร์โรนัลโดผมอยากลองเก็บเงินไว้ก่อนดูว่าผมจะซื้อมันได้หรือไม่ถ้าซื้อไม่ได้ก็จะซื้อเบลหรือว่าอะไรแทนครับผมแต่ตอนนี้ผมเล่นลูคัสวัสเกสตรงนั้นนะครับผมเพราะเคม m r y แต่ผมไม่ได้เล่นลูคัสวัสเกสหมด90นาทีนะครับผมเริ่มเกมปุ๊บผมจะเปลี่ยนปั๊บเลยครับผมผมจะเอาตัวนี้ลงแทนลูคัสวัสเกสครับผมนี่แอนดริสเมอร์ตัน ผมจะเอาดริสเมอร์เทนมาแทนลูคัสฟาสเกสเริ่มเกมปุ๊บผมเปลี่ยนปั๊บเลยครับผมเพราะฟาสเกสผมไม่ชอบอยู่แล้วอะเมอร์เทนนี่ผมชอบเก่งมากครับผมเกือบจะลืมครับผมผมมีอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเล่นนะครับนั่นก็คือนี่ครับผมวินาโตซันเชสวอนทูวอชการ์ดนะครับผมใบสีดำตัวนี้นะครับถ้าสมมติเฟอร์มิโนโรเบอร์เจอเฟอร์มิโนบายสีแดงของผม,มครับเล่นไม่ดีผมก็จะเปลี่ยนเอาโรนาแอวินาโตซันเชสลงมาแทนเฟอร์มิโนครับผม มาครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นสักเกมหรือว่าสองเกมกับทีมนี้ดูโชว์ว่าทีมนี้จะเล่นแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับมา let's go <S เกมแรกอ่ะเกมแรกเจอกับดูกลัสโคสตาโอบามายังอันรับันครับผมมีใบสีดำเอมโบโลทิอาโกโจเอ็ดดาวิดอาลาบาโบแทงด้วยครับทีมโหดแม่งเลยโอ้โหรแบนเอ้าคาร์วอเกอร์ คาร์วอเกอร์มันทำอะไรของมันับเมื่อคีพอกบ้าโอ้โหโดตูดใหญ่นี้เลยว้ยตูดมันใหญ่เกินรับโดดาบเดลุยส <c ounter> ์โอ้โหไปเลยโดโอเวอร์เด o p ท็อปเห็นไหมครับ counter attack เรียบร้อย ทีมผมเนี่ยโดนคังเพอแอทแทกนะ่เรียบร้อยเลยครับผมคริเคสเตียโน <c oughs> ไม่ทันนะ <c oughs> ดูด,ดิบอ์แทงมันไม่ทันเลยครับผมเฟิร์สช็อตของผมด้วยนะเอ๊ซีคันช็อตเฟิร์สช็อตโดนตูดโดนนาโดออันนี้จับบอลผมก็รู้นะโดสวยบอกแล้วครับผมคริสเตียโนโรนาโดู้ด <Es> ลุยส์ดีนะม,ม่งไม่ตรงกรอบไปแล้ววรนัลโด้แฮตทริกปะอูโอ <c oughs> ้โ bon อ <c oughs> <s aa sunshine> ้โอ้โดนบอลพ็อกบารู้จักเปล่าพ็อกบา ค็อกบาร์คันเทค็อกบาร์คันเทวันทู One, เรียบร้อยโอ้คันเทไม่เข้าได้ไงครับน่าจะเรียบร้อยนะดีนะมันยิงไม่เก่งอะแต่มันดีเฟนซ์มันอะไรเก่งครับคันเทเมอร์เทนอย อะไรไปทางไหนอ่ะเลือกพ็อกบาโอ้โหไม่ปัดเลยเอ่ะเว้ยสวยคาวบอกเกอร์ดูสปีดมันครับเห็นโดแล้วเห็นโดแล้วเอา้า what เมอร์เทนปามิโนเมอร์เทนปามิโนโอ้โหโดนเสาครับ ไม่ค่อยดีเลยครับเอาดูดิโอ้โหมันยังมายิงได้อีกนะผมแย่งแล้วยิงได้อีกนะไปเห็นแล้วเว้ยเห็นแล้วเว้ยพกบายิงละพอพกอบะไปยังไง สวยงามหลอก <S <S โอ้โหคาววอล์กเกอร์เว้ยผมนึกว่าโด่คาววอล์กเกอร์ยิงครับผมสามประตูต่อศูนย์ูทันเอาดูดิดูด,ดิขนาดรู้ทันแล้วมันยังได้บอลอยู่นะตัดมาข้างซ้ายดูดีจานจานเอา้าโอเค ไปเลยเนมาข้างซ้ายได้ปะชิปเนมา4-0ครับเกมที่2เจอ5 at the back ครับผม5้ากองหลังอาจจะเจออาะยากครับอุดเลยอะทีมนี้อุดเลยอะเขาเล่นอุดถ้าทีมเล่นอุดอุดอะเราต้องใจเย็นนะครับมาเปลี่ยนตัวครับเย่งบอลได้เปลี่ยนตัวเอาวัสเกสออกมา ถ้าทีมอุด,อดอเราต้องใจเย็นนะครับเชื่อผมเชื่อผมว่าต้องใจเย็นเอาหลุดเลยรอระหลุดเลยอ่ะทีมอุดนะทีมอุดมีช่องเลยครับโดเรียบร้อยโดกับพอ็อกบ้ากอดกันโอ้ยดีเกอสุดเซ็ กแไปเนมาม่งนยิงข้างขวาทำไมอข้างซ้ายทำไมครับแต่โดเบิ้ลได้ครับผมคริสเตียนโนบราลโดอีกแล้วผมชอบบอกแล้วครับถ้ามีเงินนะ เป้าหมายแรกของเกมฟีฟ่าไปซื้อเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดโดอ้โหิกแก้อีกแล้วอพอกพอกบา้ายิงกับพอกบ้ามันมันดีบอกเลยมันมากเนี่ยถ้าเขาอุดเราก็เล่นยิงไกลครับเรามีช่องอยู่แล้ว สวยละสวยละอย่างเงี้ยโดอยู่ไหนครับโอ้โอ้โอ้โหบูฟอนโอ้โหฮิกกัวอินโอ้อะไรจานมันกระเด็นเองแย่งบอลแล้วมันจุมันตัวเล็กอ่ะอินซินเง่ เอรู้ทนนันนะนะเมื่อกี้ไปครับไปครับคริสเตียโนโ่ครับผมจานจานมึงเวอร์และจานมึงเวอร์แล้วไอหมอนี่มันหัวร้อนนะ่ะดูดิพอพกบ้าบอกแล้วพอพกบ้า แดบครับผัวโอ้ยดูมันโค้งเลยอะบอลโค้งเลยครับพอพอกบาเอ้าโอเคผ่านคัมเทได้เปล่าผ่านพอกบาไม่ได้โด้มีสปีดรับโอ้โหจานพอกบา จะเล่นเหรอกับพอกบาอู้ยบอกแล้วจะเล่นเหรอกับพอกบาอุ้ยอ่ะผ่านไม่ได้หรอกคริสตมอลิงเนมา่าดอสซานตอสรอเรนาโต อุไปครับคริสดองโดคริสตันโดโอ้โ,อโอน่าจะเป็นห้าหกูนแล้วเนี่ยเอา้อาอลิซันดโดมึงทำอะไรต้องส่งให้ใครครับ โอ้หจานโอเคครับคริสเตียนวานาโดโดครับผมโอ้โ oh, ห oh, มันโค้งอะเมื่อกี้มันโค้งอะเหมือนกับเข้าแล้วแล้ว,ลวมันโค้งออกอะ่ะอ้โหถ้าไม่โค้งเมื่อกี้เสร็จเลยครับถ้าไม่โค้งเมื่อกี้นะแต่ชนะ2เกมเป้าหมายของผมผมจะ พยายามเอาทีมอเวเดอบัวนาโดให้ได้ครับแต่ถ้าไม่ได้ก็แกร์ดธรรมดาบัวนาโดผมก็ดีใจพอใจแล้วเพราะมันเก่งอยู่แล้วก็นี่แหละครับผมทีมของผมนะครับในฟีฟ่า17ตอนนี้ l อ i m a ม e t ทีมนะครับผมเนมารบันาโดบาสเกสแต่ผมเปลี่ยนเอาเมอร์เทนมาแทนบาสเกสนะครับผมเฟอร์มิเนียลพ็อกบาคันเต เอ่ออเล็กซานโดรดาวิดลูอิสคริสมอลลิงขาาววอเกอร์แล้วก็ดาวิดติเกอาร์ครับอยู่ในโค้ก็จบไปก่อนนะครับแค่นี้อย่าลืมก่อนจะไปกดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมหน่อยนะครับข้างล่างวิดีโอนี้ได้เลยแล้วก็มาพบหาผมได้นะครับที่ facebook ไอ้นักเ้ลิงก์ของผมจะอยู่ข้างล่างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ